ยินดีต้อนรับสู่หลักสูตร สร้างโปรแกรมขายหน้าร้านด้วย C# กับ MySQL Episode 1 ในหลักสูตรนี้ก็จะเป็นตอนที่ 1 จากเนื้อหาทั้งหมดของระบบ Point of Sale System หรือระบบขายหน้าร้านนะครับ โดยผมจะมุ่งเน้นไปที่การพาทำระบบ User Management คือระบบจัดการผู้ใช้งาน ระบบ Login Logout Login History นะครับก็คือการเก็บประวัติการ Login แล้วก็ในระบบ Login นี้ก็จะมีการแบ่งระดับผู้ใช้งานด้วยนะครับ เราเรียกว่าเป็น Multi User Role Based Login System นะครับ เราก็จะได้เรียนในหลักสูตรนี้นะครับ โดยผมจะเริ่มสอนตั้งแต่การพาสร้างฐานข้อมูลใหม่นะครับ แล้วก็สร้างตารางที่จำเป็นสำหรับการใช้ในเวิร์กช็อปนี้ก็คือตาราง Employee นะครับ เก็บข้อมูลผู้ใช้งาน ตาราง Login Log เก็บประวัติการ Login นะ ตาราง User Role เก็บสิทธิ์ของพนักงาน หรือผู้ใช้นั่นเองนะครับผม โอเค นี้ ต่อไปนะครับเราก็จะมาดูตัวอย่างคร่าวๆนะครับของระบบนี้กันเนาะ ในระบบ User Management เราก็สามารถที่จะเพิ่มผู้ใช้งานได้นะครับ แก้ไขผู้ใช้งาน ลบผู้ใช้งาน แล้วก็ดึงข้อมูลมาแสดงบนฟอร์มแบบนี้นะครับ เราเรียกว่าเป็นการทำ CRUD นะครับผม C ก็คือ create นะครับ สร้างใหม่ R ก็คือ read นะครับ คือการอ่านข้อมูลมาแสดงแบบนี้ U ก็คือ update นะครับ การแก้ไขรายการ แล้วก็ D หมายถึง delete นะครับ การลบข้อมูลนะครับผม โอเค ทีนี้ผมจะเริ่มตั้งแต่การทดสอบสร้างผู้ใช้คนใหม่นะครับ กด add new ตรง full name ก็ระบุชื่อเต็มนะครับ ตรงนี้สมมุตินะครับ username ก็คือชื่อที่ใช้สำหรับการล็อกอินเนาะ ตรงนี้จะตั้งซ้ำกับที่มีอยู่ในระบบแล้วไม่ได้นะครับ password ผมจะสมมติเป็นง่ายๆเนาะในส่วนของ password ตัวนี้จะมีการเข้ารหัสด้วยนะครับผม โดยใช้ SHA 512 hashing algorithm นะครับ ก็คือเราไม่สามารถที่จะเข้าไปอ่านรหัสผ่านได้นะครับ จะต้องมีการถอดรหัสผ่านการเขียนโค้ดตรงนี้นะครับ ก็เป็นการรักษาความปลอดภัยอีกระดับหนึ่งนะครับต่อไป user role ตรงนี้ก็เลือกสิทธิ์ของผู้ใช้งานคนนี้นะครับ ผมจะให้สิทธิ์เป็นแอดมินนะครับ เราสามารถที่จะเลือกรูปภาพได้นะครับ กดปุ่ม browse ผมใช้รูปนี้แล้วกัน เมื่อได้แล้วลองกด save ดูนะครับ เพื่อเป็นการเพิ่มข้อมูล โปรแกรมจะบอกว่ามีชื่อ username ซ้ำกันก็คือ admin 1 นั่นเองนะ ผมจะเปลี่ยนเป็น admin 2 กด save ก็ admin 2 มีอยู่ในระบบแล้วนะครับอ่ะต่อไปจะใช้ admin ที่ไม่มีนะครับ ก็คือ admin 11 password ก็ ddddd นะ เดี๋ยวเราจะใช้ username ตัวนี้ไป login นะครับอ่ะกด save เห็นไหมครับ ระบบยอมให้บันทึก กด yes นะครับ เพื่อเพิ่มข้อมูล เรียบร้อยนะครับ โปรแกรมก็จะดึงมาแสดงบน list view แบบนี้ดับเบิลคลิกขึ้นมาโชว์ได้นะครับต่อไปให้เรา log out ออกไปนะ ต่อไปให้ล็อกอินด้วย admin 11 นะครับ admin 11 password ของเราคือ ddddd เนาะ ผมลองพิมพ์ผิดดู กดโอเค เห็นไหมครับ ระบบแจ้งว่าข้อมูลการล็อกอินผิดเนาะต่อไปลองใหม่ admin 11 password ddd นะครับ กดโอเคเมื่อล็อกอินสำเร็จเขาก็จะดึงชื่อเต็มมาแสดงเลยนะตรงนี้นะครับ ตรง status bar ตรงนี้นะครับ ซึ่งก็คือชื่อ full name ตรงนี้นั่นเองครับต่อไปนะครับ ผมสามารถที่จะแก้ไขรายการได้ด้วยนะครับ ผมจะแก้ไข username เป็น admin 12 password จะใช้ eeff นะครับ eeff แล้วก็เปลี่ยนรูปภาพด้วยนะครับ จะใช้รูปนี้แล้วกันนะครับ เปลี่ยนสิทธิ์ด้วยนะครับลองดูจาก admin จะเป็น manager นะ ลองดูนะ กด save นะครับ ตอบ yes ไป ตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับดับเบิลคลิกขึ้นมาดู เขาก็จะเป็น manager เรียบร้อยนะครับ admin 12 ต่อไป log out ออกไปนะครับ admin 12 password eeff กดโอเคนะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปนะครับผมจะลบได้ไหมนะครับ หลังจากแก้ไขได้แล้ว ตอนนี้เราล็อกอินด้วย admin 12 อยู่ลบได้ไหม กด delete โปรแกรมบอกว่าลบไม่ได้เพราะคุณล็อกอินอยู่นั่นเองนะครับ ต่อไปผมก็จะ log out ออกไปนะ ตอบ yes เพื่อที่จะล็อกอินเข้าไปสิทธิ์อื่นนะ ตัวนี้ก็คือ admin 1 นะครับ จากนั้นเข้าไปที่ user management เข้าไปลบ admin 12 ที่เราเพิ่งเพิ่มเข้ามาเมื่อกี้ได้ไหม delete โปรแกรมยอมให้ลบนะครับ เพราะว่าไม่ได้ล็อกอินอยู่เนาะ กด yes ไป นี่ก็เรียบร้อยนะครับผมในส่วนของการเพิ่มแก้ไขลบ แล้วก็การดึงข้อมูลมาแสดงแบบนี้นะครับ ก็เป็น CRUD แบบสมบูรณ์แบบเนาะตรงนี้ ก็โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มสร้างโปรเจกต์กันแบบนี้ในเลคเชอร์ต่อไปเลยนะครับผมสำหรับเลคเชอร์นี้ก็ขอบคุณมากครับ